สวัสดีครับผมเจอตึงตึงโป๊ะโอ้โหใหญ่จังนะครับ วันนี้ผมก็จะลองมากินน้ำดูนะครับ ตามที่น้องๆเรียกร้องกันมานะครับผม มันก็เป็นแบบเป็นแพ็คนะครับทุกคนเนี่ย มันมีอยู่ 12 ขวดนะครับ ขวดละ 600 มิลลิลิตรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับ ขวดละ 600 มิลลิลิตร ก็จะลองมากินตามที่น้องเขาได้คอมเมนต์มานะครับ ว่าให้กิน 2 ลิตรดูนะครับ แต่ผมว่าอันเนี้ยยังไงมันก็ต้องเกิน 2 ลิตรอยู่แล้วปะเพราะว่าอันเนี้ยมัน 600 มิลลิลิตร ถ้า 2 ขวดก็ 1,200 มิลลิลิตร 1,000 ก็เท่ากับ 1 ลิตรนะทุกคน ผมจะลองมากินดูนะครับ เรามากินกันเลย หมดไปแล้วนะครับ 1 ขวด ขวดที่ 2 ครับต่อเลย มันเริ่มจุกแล้วครับทุกคน ผมว่าผมเตรียมถุงไว้ดีกว่านะครับ เผื่อการอ้วกนะครับผม นี่นะครับทุกคนถุงที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็เผื่อว่าผมจะอ้วกนะครับ ผมจะได้อ้วกใส่ที่นี่ไง กินต่อเลยเราผมก็กินหมดไป2 ขวดแล้วนะครับ 2 ขวดนี้ก็เป็น 1 ลิตรกับอีก 200 มิลลิลิตรแล้วนะครับ ยังเหลืออีก 1 ลิตรนะครับ อ้วกแตกแล้วครับทุกคน1ลิตรผ่านไป โอเคครับยังไงมันก็เหลืออยู่อีก1ลิตรนะครับทุกคน ต่อเลยครับผม ต่อเลย ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมของผมมันเปลี่ยนไปนะครับ ผมดัดมา ต่อครับผม แล้วผมลืมบอกไปนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ในช่วงที่ รักษาตัวอยู่นะครับเพราะว่าผมไป กรีดขามานะครับขาอักเสบเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู ครับก็ตามนี้แหละครับตอนนี้ก็ยังเดินไม่ค่อยได้นะครับทุกคนต่อ เหมือนอ้วกมันจะแตกนะครับแต่มันไม่แตก ต่อเลยครับผม นี่นะครับตอนนี้ผมก็กินหมดไป3ขวดแล้วนะครับก็เหลืออีก1ขวดนะครับมันถึงจะครบ2ลิตรนะครับผม ต่อเลยครับ ตอนนี้นะครับมีความรู้สึกว่ามันเริ่มมึนๆหัวนะครับทุกคน อ้วกมันออกมาเยอะมากเลยนะครับทุกคน ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่น่าจะอ้วกนะครับทุกคนแต่มันก็แบบมันอ้วกออกมานะเพราะว่า มันเยอะเกินไปอ่ะเนี่ยถ้าหมดขวดนี้มันก็2ลิตรแล้วนะครับทุกคน ต่อเลยครับ นี่นะครับทุกคน4ขวดนี้ก็รวมกันเป็น2ลิตรกับอีก400มิลลิลิตรแล้วนะครับทุกคนเพราะว่ามันขวดละ600มิลลิลิตรนะครับผมจะแถมให้นะครับจะแถมให้อีกขวดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะได้ครบ3ลิตรเลยไง คือแบบมันจุกมากเลยแล้วก็แบบอ้วกแตกไปนี่คือแบบอย่างเยอะ ข้าวที่กินมามื้อเย็นนี่คือแบบ จบแล้วหมดแล้วออกมาหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่นะครับมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับทุกคน หมดแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน5ขวดนี้รวมกันเป็น3ลิตรนะครับเพราะว่ามัน ขวดละ600มิลลิลิตรนะครับทุกคนก็รวมกันเป็น3ลิตรพอดีนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน